โอเคค่ะ ตอนนี้ถามถึง feedback เพลงหน่อยค่ะ
ครับผม feedback เพลงนะฮะก็เพลงกั้งได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับผมเพลงจับครับเป็นซิงเกิลแรกฮะก็ปล่อยออกไปก็มีทุกคนได้ร้องได้เต้นตาม แล้วก็ตอนนี้กิจกรรม cover dance ครับผมก็จะบอกว่าเหมือนทุกคนเต้น cover เพลงจับกันเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับแล้วก็เพลงจับก็มีโอกาสได้ติดหลายๆชาร์ตแล้วก็ได้ที่หนึ่งอยู่ด้วยได้รางวัลมาด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับ
กับ cover dance ประกาศบอกวันไปหรือยัง
กิจกรรม cover dance คือตอนนี้เราได้ภาพมาหมดแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมตัดต่อมาเป็น MV special version ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยครับ
ถูกใจไหมครับ หลังจากที่เราได้เห็นภาพเห็น cover อะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆกั้งได้ดูไปแค่ส่วนหนึ่งฮะเขาบอกว่ายังมีเด็ดกว่านี้ครับก็ไว้วันหลังคือกั้งเข้าบริษัทไปแล้วเดี๋ยวกั้งจะดูแล้วมาบอกพี่ๆทุกคนครับ
เพลงกระแสดีขนาดนี้เนี่ยเรามีจะทำซิงเกิลต่อไปไหมคะกั้ง
ครับผมก็สำหรับซิงเกิลต่อไปตอนนี้ได้เริ่มแล้วครับผมก็มีโอกาสได้เข้าห้องอัดบ้างแล้วฮะแล้วก็ได้เหมือนคุยกับพี่ๆทีมงานทุกๆคนแล้วครับก็อยากให้รอติดตามฮะจะเป็นแนวไหนอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวมาบอกครับ
ยังเป็นเพลงแง้มได้ไหมเร็วหรือช้าอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยจริงๆอ่ะอยากกำลังดูอยู่หลาย ๆ ด้านครับเลยอยากให้ทุกคนรอติดตามก่อนแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็
แต่ก็ยังเป็นเต้นเหมือนเดิมหรือเปล่าคะกั้ง
จริงๆจริงๆมันเกิดปัญหาขึ้นมาไม่ใช่ปัญหาเกิดคำถามขึ้นมาว่าก็อยากจะให้ทุกคนเห็นแบบว่ามุมมองที่ยังไม่เคยเห็นกั้งครับผมก็เลยอยากจะกำลังคุยอยู่ว่าจะออกมาเป็นแนวไหนกันแน่ถ้าสรุปแล้วเดี๋ยวจะมาบอกครับ
เหมือนถ้าเราเปลี่ยนแนวเพลงเนี่ยเราจะกลัวไหมคะว่าเพราะกระแส feedback ของเพลงแรกเนี่ยมันดังมาก
อืม
เราจะกังวลไหมคะ
ครับก็จริงๆไม่นะครับเพราะว่าเราจะนำเสนออะไรก็คือต้องเป็นตัวกั้งจริง ๆ อยู่แล้วครับผมกั้งก็แค่อยากจะนำเสนอตัวเองออกมาให้อย่างเต็มที่ ก็ถ้ามีเพลงจะเป็นแนวไหนก็ถ้าเราทำอย่างเต็มที่ก็เชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะต้อนรับก็ขอบคุณมากครับ
อันนี้นี่หลาย ๆ คนจะได้ฟังได้ยินกันตอนไหนดีคะ
ครับก็
ปลายปีได้ไหม
ยังไม่มีกำหนดอย่างแน่นอนนะฮะเพราะว่าอยู่ในหลาย ๆ ขั้นตอนนะครับผมแต่ก็ถ้ามีวันแน่นอนอะไรจะมาบอกครับ แต่ว่าไม่นานแน่นอนครับ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้กำลังมีละครอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมก็ตอนนี้ฮะก็มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องแรกครับผมทอฝันกับมาวินครับผม ยังไม่ได้เปิดครับ แต่ตอนนี้คือได้เวิร์กช็อปมา2เดือนแล้วครับ แล้วก็ ยังครับ fitting เดือนตุลาครับผมก็อีกสักพักหนึ่ง
ไปเวิร์กช็อปมาเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากครับผมก็จริงๆละครนี่เป็นละครจริงจังเรื่องแรกครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสมากครับ ก็อยากจะทำผลงานนี้ออกมาให้อย่างเต็มที่เพราะว่าได้ข่าวว่าเรื่องนี้ก็ดังมากๆด้วย
อะไร
ไอ้นะครับ
กดดันไหมครับ
อีกนานไหมอ่ะ
กดดัน
อ๋อ ขอโทษ ก็ไม่ครับไม่กดดันครับผมก็เรารู้สึกว่าเราได้โอกาสมาแล้วผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเหมาะสมกับเราเราก็ทำให้อย่างเต็มที่ไปก่อน แล้วก็จะออกมาเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนต้อนรับด้วยครับ
แล้วกับน้องแพตตี้เป็นไงบ้างเอ่ยเราไปเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ได้เจอแพตตี้อยู่ 2 ครั้งนะฮะตอนนี้ก็เหมือนตอนที่ร่วมงานครับก็เหมือนมีต้องมีละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่เปิดมากแล้วก็มืออาชีพมากๆครับผมก็ยังไงก็คิดว่าร่วมงานกับทุกๆคนนักแสดงมืออาชีพหลาย ๆ คนในเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมากก็อยากจะทำให้อย่างเต็มที่ครับผม
เขา เขานิ่งเออ
ไม่เกิน เกินไหมเกินไหม
นิดนึงครับ <laughs> ไอ้นะครับ
เขานิ่งๆไหมคะ เขานิ่งๆไหมแพตตี้
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเหมือนพอได้รู้จักคือเขาก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เหมือนคุยสนุกแล้วก็เปิดค่อนข้างเป็นเหมือนผู้ใหญ่มากกว่าเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่มีความคิดแล้วก็คอยเหมือนแบบว่าเหมือนแนะนำเราในด้านนู้นด้านนี้ด้วย
ก็ไม่มีเกรงใช่ไหมคะที่ทำงานร่วมกับเขา
เกรงไหมอะครับแรกๆตอนแรกคนไม่รู้จักกันก็จะนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ได้เวิร์กช็อปไปแล้วบ้างแล้วก็เริ่มที่จะรู้จักกันก็โอเคขึ้นเยอะครับ
เราจะเปิดกล้องเมื่อไหร่อะคะ
เปิดกล้องก็จะเป็นหลังตุลานี้ก็น่าจะประมาณต้นพฤศจิกาครับผมแต่ว่าก็แน่นอนครับประมาณนี้แหละครับ
ทั้งเพลงทั้งละครแถมขึ้นแท่นเป็นพระเอกนี้ หลาย ๆ คนมองว่าผู้ใหญ่ดันเราเหมือนกัน
อ๋อครับก็ว่ามันอยู่ที่โอกาสมากกว่าครับและคือทุกๆอย่างคือมันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่เห็นว่าเหมาะสมกับเราไหมแล้วก็เหมือนเป็นมันต้องคือการเล่นละครหรือว่าจะเป็นเพลงอะไรทุกๆอย่างมีจังหวะด้วยครับเขาอาจจะเห็นว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่ว่าน่าจะให้เราลองด้านอันใหม่ๆบ้างก็เลยได้โอกาสทำงานอันด้านนี้ด้วยครับผม
คนมองว่าจะเป็นลูกรักคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับก็เรามาทำผลงานตรงนี้เราก็อยากจะลองหลายๆด้านอยู่แล้วครับผมก็มีงานอะไรมาก็อยากทำให้อยากเต็มที่ ครับ